สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวสีอะคริลิกที่เราซื้อมาเจ็ดสิบห้าบาทนั่นเอง
นี่ค่ะ นี่คือสีอะคริลิก
นี่
ไม่ใช่ละ อันนี้ก็คือสไลม์ วันนี้จะใช้เป็นกล้องสดนะคะ เพราะว่าขี้เกียจตัดต่อ
ไม่ตัดต่อเลย
เรามาดูเลย เอาเทออกมาเลยค่ะ
ไม่แกะ
หยิบออกมา
นี่
อันนี้สูตรแป้งเภสัชนะ ชอบใช้สูตรแป้งเภสัช
มาเพราะวันนุ่
มันเป็นเนื้อแน่นด้วย
นี่สลามของเรา เราทำไว้มาห้าเดือนกว่า
บ้าแล้ว เพิ่งทำวันก่อนนะคะ นี่สลามห้าเดือนจริงๆ นี่ เน่า เหม็นเน่าที่สุดเลยค่ะ เอาออกมาดูสิ เดี๋ยว
ตอนนี้ก็ เหมือนน้ำลายเอเลี่ยนเลย
อืม
ไว้ไม่มาต้องหาตัวช่วยคือไม้ตะเกียบ
เฮ้ย ตัวนี้มันทำไม นี่นะคะคือสลามของเรา <laughs> ทำหน้าบูดเลย นี่ มันเป็น เหมือนน้ำลายเอเลี่ยนเลย แล้วกลิ่นก็เน่าที่สุด
อยากให้กล้องมีกินจ้ะ
ดูนะคะ ถ้า ถ้ายืดอะ แผลมันก็ แผลได้อยู่แต่มัน ถ้าเราทำแบบเล่นปกติอะ มันจะ ถ้าสมมุติแบบ ยังไงล่ะ โอ้ มัน มัน มัน
มันก็ยืดได้ยาว
แต่มันเน่าที่สุดเลยอะ
สลาม เราจะขอตั้งชื่อสลามนี้ว่าสลามเน่า
สลามเน่าห้าเดือนนะคะ เรามาฟังเสียงจิ้มกันเลย อยากให้กล้องมีกลิ่นอะ ตอนนี้มันโชยมากเลย เรามาดูสลามจริงๆของเรากันเลย Oh my god
สลามจริงๆของเราก็อยู่นี่ค่ะ
มันติดกางเกงอะ
สลามจริงๆของเรา
นี่ อันนี้ก็
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจิ้มกันเลยนะคะ
อะไรตก
ก็
แล้วก็โห
เดี๋ยวเราจะลองมาแผ่กันนะ แผ่กันเลย
ว้าว
นี่สีส้มมันก็คือสี
เนื้อนุ่ม
สีส้มนั่นแหละมันมีชื่อผลไม้
ใช้จากสีผสมอาหาร
มันมีชื่อ
สีเหลืองไข่นะคะ
มันมีชื่อของผลไม้คือ ส้มนั่นเอง
ตั้งชื่อว่าอะไรดี
สลามดีที่สุดในสามโลกไหม
โอ้ย นี่คือสลามของเรานะ
เราจะตั้งชื่อสลามให้เราว่า
สลาม
ส้ม
เนื้อส้มนุ่มละมุนนะคะ เพราะว่ามัน นุ่มมากๆเลย
อีก
ก็ชอบเนื้อนี้มากเลยอะ ที่จริงมันแข็งแข็งแข็งโป๊กเลย เราก็ไปเพิ่มฟองนะคะ อืม
เดี๋ยวเราจะมาดูความยืดก่อนอุ้ย
นุ่มอะ สูตรนี้ก็ทำง่ายง่าย ไม่ต้องใช้น้ำยาล้างตาไม่ใช่ต้องไม่ต้องใช้กิลซลีนบอแลกไม่ต้องใช้ผงบอแลก
เหมือนตัวนี้ เหมือนตัวนี้ ตอนนี้เราใช้กิตาลีบาแลกค่ะ แข็งมาก
ต้องใช้กิสลีนบอแลกแล้วก็ไม่ชอบเล่นด้วย มันยังไงไม่รู้ ว้าว
อุ้ย
ผลงาน
เดี๋ยวคลิปนี้
ก็ต้องขอบายไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อิงออนช่อง อิงออน Love
In on Love Channel
Channel ด้วยนะคะ
คลิปนี้ต้องขอบายนะคะ
บ๊ายบาย